สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ เริ่มจากคันแรก คันนี้เป็นคูโบต้า L4708 นะครับ คันนี้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใบดันผาน5นะครับ รถเดิมๆนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับคันนี้ ฟังเสียงดูนะครับ ไฮดรอลิกเร็วนะครับ อันนี้ยกก็ปกตินะครับ คันนี้ 435,000 บาทนะครับ 435,000 บาทยังไม่เก็บสภาพนะครับ เก็บสภาพก็ บวก ตัวนี้เก็บสภาพ 460,000 บาทนะครับ เครื่องไม่เคยแกะนะครับมาดูคันต่อไปนะครับ คันนี้เป็น คูโบต้า L3408 นะครับ ตัวนี้ต้องเผาหัวนิดนึงนะครับ คันนี้ราคา 160,000 บาทนะครับ ยังไม่เก็บสภาพ 160,000 บาท เครื่องไม่มีไอนะครับคันนี้ โฟวินใช้งานได้ปกตินะครับ มากับผาน6นะครับ6ตัวนี้เป็นยันมา EF 352T นะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่น 35 แรงนะครับ ยางดี4เส้นนะครับ ราคา 195,000 บาทนะครับตัวนี้ เช็คเปลี่ยนถ่ายของเหลวเช็ครั่วซึมให้หมดนะครับ 195,000 บาท จัดส่งฟรีให้ 300 กิโลเมตรแรกนะครับ คันนี้เป็น ยันมา EF 494T นะครับ ตัวนี้ ยางดี4เส้นนะครับ เครื่องดีนะครับ เครื่องยนต์4สูบนะครับ เครื่องดีนะครับไฮดรอลิกปกตินะครับตัวนี้ คันนี้ราคายังไม่เก็บงาน 330,000 บาทนะครับอุปกรณ์3ชิ้นใบดันผานแล้วก็โรตารี่นะครับ คันต่อไปเป็นคูปต้า L4508DI Special นะครับตัวนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับราคา 250,000 บาทนะครับ ไฮดรอลิกต้านเร็วนะครับ ข้างหลังก็ปกตินะครับ 250,000 บาทนะครับตัวนี้ คันนี้ 45 DI เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ DI ตัวแรกนะครับ ระบบไฮดรอลิกปกตินะครับ หางโยกก็ปกตินะครับ อันนี้ราคา245,000 บาท อย่างดีสี่เส้นเหมือนกันนะครับ เดิม เบาะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตรงนี้ไม่ได้แตกไม่ได้ขาดนะครับ ครับแปะไว้กันไอ้นี่เฉยๆยังไม่ได้ถอด กันเหงื่อ ราคาดีไม่แตกนะครับผ่าน3ดูคันต่อไปนะครับคันนี้เป็นคูปต้า L3408 คันนี้ยางดี4เส้นราคาเริ่มต้น 160,000 บาทนะครับคันนี้ อุปกรณ์2ชิ้น ยางหลังประมาณ 90% นะครับยางหน้า 75% คันนี้ก็เป็นคูปต้า3408เหมือนกันนะครับตัวนี้ คันนี้ราคา 130,000 นะครับ สตาร์ทฟังเสียงให้ดูนะครับ คันนี้เครื่องดีนะครับ ไฮดรอลิกก็เร็วนะครับ คันนี้เครื่องดีไม่มีไอไม่มีควันนะครับ ยางหน้าดีนะครับ 90% ยางหลังก็สัก 50% นะครับมีท้ายมีผุบ้างนะครับหัวรถดีนะครับ ผ่าน5ใบนะครับ คันนี้ ราคาเริ่มต้น 130,000 บาทนะครับ คันต่อไปคันนี้เป็น คูโบต้า2808นะครับ28แรงนะครับตัวก็พอๆกับ34แรงนะครับ ตัวนี้มีเวทถ่วงให้แล้วก็มีผานหลังให้นะครับ ราคาอยู่ที่ 135,000 บาทนะครับตัวนี้ คันนี้เป็นคูโบต้า3408เหมือนกันอีกคันหนึ่งนะครับ คันนี้ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ประมาณ160,000นะครับมี3คัน 3-4 คันได้นะครับตอนนี้ คูโบต้า3408ที่มีด้านหน้าครบนะ จะมี3คันนะครับตัวไม่มีด้านหน้ามี34คันหนึ่งแล้วก็มี28คันหนึ่งนะครับ คันนี้ที เป็นอิเซกินะครับ TS 2200นะครับ ตัวนี้ตัวเปล่านะครับราคา 55,000 บาทนะครับเครื่องดีมากนะครับตัวนี้ ยางหลัง 70% นะครับ เป็นเครื่อง2สูบนะครับ2สูบ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วก็ ตัวนี้แยกขายนะครับ คาดสปริงนะครับ ใส่รถเล็ก ประมาณ34ก็ใส่ได้นะครับพวกนี้ ราคาอยู่ที่12,000 บาทนะครับ สนใจ ต่อสอบถามได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0850876581 นะครับจะพาไปชมรถฟอร์ดสักคันหนึ่งนะครับ มาชมฟอร์ดนะครับเป็น 6,600 นะ ฟอร์ด 6,600 เสื้อลายนะครับ ฐาน6นะครับ ฐาน6ใบสวยๆอยู่นะครับ ยางก็ดีอยู่สี ยางหลังยางดอกยังดีอยู่นะครับสภาพสัก 70% นะครับ อ่างยกปกตินะครับ เกียร์รุ่นนี้เป็น8เกียร์เดินหน้านะครับ2เกียร์ถอยหลังนะครับ8x2ใช้งานปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ 235,000 บาทนะครับคันนี้ 235,000 บาท เครื่องดีนะครับราคา 235,000 บาท พาไปชมรถอีกนะครับยังไม่หมด คันนี้ก็จะเป็น 45 แรงนะครับ EF 453 TLX นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่น 45 แรงนะครับคันนี้เครื่องดีนะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับอุปกรณ์ หัวมีอุปกรณ์ไม่ครบบ้างนะครับรถก็ เดิมๆสวยๆอยู่นะครับ เสียงเครื่องดีนะครับ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับเครื่องไม่เคยแกะนะครับตัวนี้ ราคา 220,000 บาทนะครับตัวรถกับใบดันนะครับ ตามสภาพ 220,000 บาท คันนี้เป็น 4018 นะครับติดจองลูกค้าได้นะครับ ข้างหลังก็นี้ก็จะมี 34 แรง1คันนะครับที่ขายได้กำลังเก็บสภาพ กับ 36 แรงนะครับ L3608 นี่ก็จะมีรถลูกค้าสั่งจอง เก็บงานตัวนี้ยังว่างอยู่นะครับเป็นคูปต้า B2140 นะครับตัวนี้ ราคา 175,000 บาทนะครับอุปกรณ์2ชิ้นใบดานผ่าน 5 นะครับคันต่อไปเป็น อีสกิ TX 1500นะครับ ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์2สูบนะครับ 15 แรง four wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้ รถเข้าลองอ้อยนะครับหรือไปทำสวนนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ แน่นๆ ไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับ ราคา 79,000 บาท นะครับ อุปกรณ์ ฐานหลังโรตารี่ตัวหนึ่งนะครับ สนใจก็ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีนะครับ 085-087-6581 นะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ สวัสดีครับ